ติดตามไว้เดี๋ยวไปเจอกันว่าข้าวผกาลำดวนของครูเคนนะที่ดูแลแทบเป็นแทบตายเนี่ยได้มาแค่นี้นะฮะ จะอร่อยจริงหรือเปล่าจะเอาไปขยายพันธุ์ได้หรือเปล่าแล้วจะแบ่งให้เพื่อนๆที่อยากได้ไปปลูกได้หรือเปล่า ข้าวผกาลำดวนจากพื้นที่ครึ่งงานนะฮะเนี่ยเกี่ยวมือมาแล้วต้องตีมือด้วยนะครับไปตีนะฮะแต่ก่อนอื่นก็ แต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเค พร้อมอุ้ยลืมถุงมือ <laughs> ของที่ใช้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ นี่ดัดแปลงจากด้ามไม้กวาดเมื่อกี้เองนะฮะ นี่อย่างนี้ นี่นะครับ แล้วก็ที่ตีของเราก็ผนัง กับไอ้ตะแกรงตัวนั้นนะฮะ ว่าจะโชว์ทักษะแบบนี้นี่นี่นี่หมุนได้นี่หมุนได้นี่นี่หมุนได้นี่ทักษะ โอเคไปดูซิได้เท่าไหร่ตอนนี้เหลือหนึ่งกระนับสุดท้ายนะครับ
<laughs> No, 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 no.
แล้ว ก็ กองมานะครับ นับได้ประมาณ42มัดไม่ใช่ประมาณหรอกนับแล้ว42มัดนะฮะ แล้วก็ข้าวที่ได้ก็ ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ กระจุยกระจายเต็มบ้านเลยนะฮะ <laughs> ใช้มุมบ้านตรงนี้เลยครับโอเคนะฮะที่ทำแบบนี้ได้เพราะว่าเมียไม่อยู่ กะด้วยสายตานะครับถ้าเรา เอาไป เป่าเอา แกลบออกนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณ1กระสอบ เล็กนะครับ
ว้าว
ไม่ใช่กระสอบใหญ่นะฮะ ประมาณสัก1กระสอบเล็กได้นะฮะนี่ อันนี้เป็นกระเบื้องข้างล่างนะฮะ ไม่เยอะนะครับไม่เยอะ นะครับมีข้าวรีบเยอะนะรีบเยอะ นี่ พูดที่ไรตกเขมรตลอดนะฮะรีบ รีบเลยนะฮะเพราะว่ารอเรือชัดมาก <laughs> ก็มีข้าวรีบเยอะนะครับตีไม่ออกแล้วนี้ ไม่ใช่ข้าวนะนี่คือเมล็ดรีบแล้วนะฮะ คือเราจำเป็นที่จะต้องใช้เป็นข้าวพันธุ์ ปลูกปีต่อไปนะฮะ1กระสอบนี้ถ้าหว่านแบบบางๆก็ปีหน้าก็น่าจะได้ประมาณสัก2ไร่อยู่นะฮะ ประมาณ2ไร่นะฮะพอดีนะฮะ แล้วก็ ต้องมั่นใจว่าข้าวพันธุ์แท้หรือเปล่า ถ้าพันธุ์ไม่แท้เราปลูกก็เหมือนข้าวมะลิทั่วไปนะฮะเพราะฉะนั้น เราจำเป็นต้องเสียสละ สัก2 กิโลนะ หุง แล้วก็ชิมดู ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงเดี๋ยวจะหุงนะครับหุงกินนะครับ ข้าวกาลำดวน ว่าหอมอร่อยจริงหรือเปล่าข้าวใหม่นะฮะกับข้าวหอมมะลิที่ครูเคนเกี่ยวนะฮะเกี่ยวหลังจากเนี้ยนะฮะ2 วันนะฮะ แล้วก็เอามาสีแล้วก็หุงพร้อมกันนะฮะ2 หม้อนะฮะเดี๋ยวครูเคนจะทำคลิปให้ดูนะครับ ติดตามไว้เดี๋ยวไปเจอกันว่าข้าวกาลำดวนของครูเคนเนี่ยที่ดูแลแทบเป็นแทบตายเนี่ยได้มาแค่นี้นะฮะ จะอร่อยจริงหรือเปล่าจะเอาไปขยายพันธุ์ได้หรือเปล่าแล้วจะแบ่งให้เพื่อนๆที่อยากได้ไปปลูกได้หรือเปล่าค่อยเจอกันนะครับติดตามไว้สวัสดีครับครูเคนเกษตรวันหยุดสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ